โอเคผมก็สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มเต่ากันนะครับผมอันดับแรกเราก็ต้องไปหาไข่เต่าใช่ไหมใช่นะครับผมก็เดี๋ยวฟาร์มเต่าผมจะสร้างเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นแบบเขาเรียกไง ใต้บ้านเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับก็กะจะเอากระจกมาใส่นะเป็นตู้กระจกนะก็น่าจะสวยดีนะผมว่าโอเคก็อันดับแรกนะครับเราต้องไปหาไข่เต่ากันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวการที่เราจะทุบไข่เต่าได้ครับทุกคนเราต้องมี silk touch ใช่ silk touch นะครับผมซึ่ง อันดับแรกเราต้องเอา pickaxe pickaxe อะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเอามาก่อนละกันเอ้ย เราเคยเก็บมาปะวะ ไม่น่าเคยนะผมว่าใช่เอ้ยหรือว่าเราเคยวะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปดูบริเวณโกดังตรงนี้แป๊บนึงไม่แน่ใจว่าผมเคยเก็บ pickaxe แบบดีๆมาหรือเปล่านะแบบว่า pickaxe แบบเขาเรียกไงอะสำรองอะอ๋อ นี่ไงโอ้โหได้อยู่นะครับผมอันนี้ผมไปเก็บมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ก็ผมน่าจะเคยแลกมาอยู่นะครับเป็นที่ enchant เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ที่ enchant นุ่มนวล นุ่มนวลนะครับผม อันไหนวะน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้งสะท้อนี่นุ่มนวลบุษพัฒนะครับผม ตีเข้าไปเลยครับทุกคนอ่ะ เรียบร้อยเรามี pickaxe silk touch เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่แบบเราผัดวันประกันพรุ่งมาเนิ่นนานโอเคไปเดี๋ยวขอนอนก่อนเอซีเพิ่งนอนเดี๋ยวเราไปหาไข่เต่ากันดีกว่านะครับทุกคนก็เอาสักกี่ใบดีเดี๋ยวนะ เราก่อนที่เราจะไปหาไข่เต่าเราต้องเอานี่ด้วยนะครับกรรไกรเอาไปตัดหญ้าทะเลนะครับใช่ หญ้าทะเลอ่ะเด็ด อยู่ไหนวะนี่กรรไกรค้ำมาอีกแล้วเหรอกรรไกรผมเก็บไว้ไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะผมว่าน่าจะในหีบ shulker นะโตอ๋อนี่โอเคเอาพูมาเพิ่มนะครับผมประมาณนี้น่าจะพอนะผมว่าไป เราไปทำการหาเต่ากันเลยดีกว่าทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเต่ามันจะเจอหรือเปล่าอู้นี่ไงฟาร์มลาวาลืมทัวร์นะครับก็ลาวานี่คือแบบผมว่าเหลือนะเหลือมากนะครับตอนนี้คือแบบเหลือจริงๆนะปึ๊บโอเคนะเก็บมานิดนึงละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บระหว่างนะครับปึ๊บปึ๊บโหเหลือจริงครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยโอเคประมาณนี้ก็ทิ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็น่าจะอยู่ใน hopper แหละครับทุกคนถ้ามันเต็มนะหีบมันเต็มมันก็น่าอยู่ใน hopper ใช่นี่ไงเต็มนะครับหีบเต็มหูลาวานี่คือแบบเหลือใช้มากนะคิดได้ผิดนะครับที่ทำผมว่าแค่ชุดหนึ่งก็น่าพอแล้วนะครับเหลือใช้แล้วนะถ้ามากกว่านี้ก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรแล้วนะไปเดี๋ยวหาเต่ากันเลยดีกว่า หญ้าทะเลก็เอามาสัก2อันก็น่าจะพอ โอเคประมาณนี้6อันพอนะพอเดี๋ยวเราเอาไข่เต่าไปเยอะเลยนะครับแบบมันนานนะไข่เต่ากว่ามันจะฟักนะครับเราก็หาทั้งทีก็หาเยอะๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอบินหาไปเรื่อยกันละกันเอ้ยอ๋อเข็มทิศเอามาโอเค ปึ๊บ ทะเลเอ้ยลืมอะไรหรือเปล่าหลังบ้านเราก็ไปทะเลนี่ว่ะเราก็ไปหลังบ้านเราสิ หลังบ้านนะครับผมแล้วบ้านเราโอเคตรงนี้ถูกแล้วตรงไปเลยนะครับตรงไปตรงนู้นเลยอันนี้ผมแบบปรับนิดนึงนะครับเนี่ยการระยะการมองเห็นสั้นนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าคอมผมมันรับไม่ไหวนะมันแหลก แหลกนะครับผม นี่ผมว่าน่าต้องมีเต่าสักตัวหรือมั้งนะมีหรือเปล่าวะเนี่ยเต่ามันไม่มีชายหาดอ่ะนี่ไงชายหาดแต่ว่าไม่มีเต่านะครับผมเดี๋ยวขอบินไปเรื่อยกันละกันอาจจะเจอนะครับ โอ้ไกลอยู่นะนี่ อาจจะเจอละมั้งเจอหรือเปล่า เอ้ยเนี่ยชายหาดโอ้ยไอ้นี่ไงเต่าโอเคสวยนะครับผม สวัสดีครับโอเค พอพันไปนะครับผมเดี๋ยวตรงนู้น สองตัวอยู่พอดีโอเคเดี๋ยวรอมันออกไข่นะครับผม รอสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยฟักไข่แล้วนะครับผมนี่ อันนี้เป็นพฤติกรรมของฟักไข่อ้าวโอเคพอได้เรื่อยๆนะครับก็ดี โอเครอสักแป๊บครับทุกคน รอเอาไข่แล้วใช่ไหมกี่ใบอะใบเดียวเหรอเดี๋ยวรอสักแป๊บละกัน มันเอากี่ใบวะไอ้ตัวนั้นเอากี่ใบผมขอแค่สักนิดนึงก็พอละนี่แล้วก็เอาไอ้เจ้าพีแองนี้ขุดนะครับ เฮ้ยมันห่วงไข่เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบเดี๋ยวไข่แตกเดี๋ยวไข่แตก หลบอ๋อหลบโอเคขุดนะครับปุ๊บ3ใบเหรออุ้ยได้อยู่3ใบเดี๋ยวเอาสัก 4-5 ใบก็ได้โอเคแล้วผมว่านี่ตรงนี้นี่โอ้ใบเดียวโอ้ตรงนี้มีไหมไอ้นี่ หลบหน่อยครับหลบหนอมันห่วงไข่แบบดูดิเดี๋ยวนะหลบโอเคนี่ปึ๊บ5 6เหมือนว่ามีตัวฟักอยู่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรฟัก เอาหมดแล้วเหรอโอเคประมาณนี้นะ6ใบก็น่าจะได้นะผมว่าไปกลับดีกว่าเดี๋ยวเราไปทำพื้นที่ฟาร์มเราดีกว่านะครับผมฟาร์มเต่าเราเนาะก็ไข่นี้มันมีประโยชน์นะครับทุกคนในเรื่องของฟาร์มทองแล้วก็ เอ้ยน่าจะฟาร์มทองนะใช่มันสามารถเอาไปทำฟาร์มทองได้นะ โอเคก็เดี๋ยวขากลับขอเก็บทรายนิดนึงต้องใช้ทรายในการตกแต่งด้วยนะครับซึ่งบ้านเราก็ทรายน้อยเหลือเกินนะแทบไม่เคยฟาร์มเลยนะครับทรายนี่แทบไม่เคยฟาร์มเลยนะกระจกนี่ก็ส่วนใหญ่จะแลกจาก emerald นะไม่เคยใช้ทรายเผาเลยนะผมว่า โอเคประมาณนี้พอนะพอเดี๋ยวอันดับแรกผมจะทำการขุดพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับเอ้ยทำไมต้องใช้อันนี้ขุดวะอันนี้ขุดไวกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นห้องใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ น่าจะเลี้ยงไม่เยอะนะครับเต่าอาจจะเลี้ยงสักแค่ กี่ตัวนี่6ตัวก็เยอะแล้วนะครับผมว่าโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวขุด ตรงไปอีกมันจะไปโผล่อะไรนึงไม่น่าโผล่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอลองขุดกัน โอเคอุ้ยตรงนี้เป็นดินเหรอ โอเคไม่มีอะไรนะครับ ผมกลัวขุดไปขุดมาแล้วไปเจอเอกข้างบนนะดิเดี๋ยวระยะประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะโอเคนะ ลองดูประมาณนี้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งมันจะเป็นอะไรไหม มันก็ได้นะผมว่าสูงขึ้นไปอีกหนึ่งอะ ประมาณนี้สูงขึ้นไป ไม่สูงเกินไหม ก็ได้นะผมว่าได้ตรงนี้ก็ อุดโอเคประมาณนี้ขุดไปเฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคนเอ้ยตรงที่แถวนี้มีท่าหมอผมได้ยินเสียง skeleton ช่างมันนะครับผมประมาณนี้ ได้อยู่นะฟาร์มเต่าก็ใหญ่อยู่นะใหญ่นะก็ใหญ่นะครับเดี๋ยวอาจจะขุดไปข้างๆตรงนี้สักนิดนึงละกันโอเคประมาณนี้เดี๋ยว ขุดไปสัก2ละกันอาจจะทำเป็นบ่อหนึ่งบ่อน้ำไงเต่ามันที่มันต้องมีน้ำใช่ไหมต้องมีน้ำด้วยนะครับฟาร์มเต่าเราประมาณนี้เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะถมเป็นทรายนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าทราย เฮ้ย เดี๋ยว ได้ไหมได้แหละผมเป็นทรายนะครับประมาณนี้ ได้อยู่เดี๋ยวขอขุดพื้นที่ตรงนี้สักนิดนึง ก็อาจจะทำเป็นบ่อน้ำให้มันด้วยนะครับผมอาจจะทำแบบลึกๆเลยนะบ่อน้ำเอ้ยผมได้เสียงจริงนี่ skeleton โอ้นี่ไงถ้ำว่าเหลียวได้ยินเสียงจากไหนนี่ไงมาโผล่ถ้ำจนได้มีอะไรไหมตรงนี้ เอ้ยอ๋อถ้ำนี้เราเคยมาด้วยช่างมันนะเดี๋ยว มาทะลุอีก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยอุดโอ้อุดยังไงทีไรอุดอย่างนี้ละกัน อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวขอขุดให้หมดก่อนประมาณนี้แล้วก็เอาหินอุดไปนะครับผมโอเค อุด ตรงนี้ก็อุด อ่ะประมาณนี้ฟาร์มเต่าเรา ลักษณะประมาณนี้ได้นะครับผมความใหญ่ได้อยู่ประมาณนี้เอ้ยมืดว่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึงปึ๊บโอเคเพิ่มแสงสว่างมานิดนึงแล้วก็อันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะวางทรายนะผมเดี๋ยวค่อยมาขุดทรายทีหลังนะขอวางให้เต็มก่อนละกันอันนี้เดี๋ยววางทรายวางไข่ก่อนนะครับอุ้ยเหมือนจะไม่พอด้วยนี่ทรายคือไข่มันโตโคตรยากนะครับไข่เต่านี่มันต้องใช้เวลามา 4-5 คืนเลยมั้งกว่าจะโต นานจริงนะทุกคนนานจริงนานจริงอันนี้แบบไม่เฉียเลยนะ โอเคเอ้าทรายหมด ที่บ้านเรามีไม่ได้ขี้เกียจไปขุดแล้วนะปึ๊บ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 อ่ะเรียบร้อยประมาณนี้ทุกคนก็ อีฟาร์มเต่าเดี๋ยวต้องทำบ่อน้ำตรงไหนดีทุกคนคิดว่าบ่อน้ำมันตรงไหนมันถึงจะสวยข้างในเหรอข้างในหรือว่าข้างๆตรงนี้ข้างๆตรงนี้ ประมาณนี้หรือว่าข้างในตรงนี้ ผมว่านะข้างนอกมันก็ดูดีนะผมว่า เดี๋ยวขอลองตีกรอบแล้วกันนี่ปึ๊บถ้าตีกรอบมันก็จะได้เป็นน้ำประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับบ่อน้ำประมาณนี้ ถ้าทำตรงนี้นะผมว่า มันก็ไม่เลวนะทุกคนตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆสำหรับลูกเต่า <laughs> ลูกเต่าไม่เกี่ยวนะประมาณนี้ก็อาจจะวางไข่นี่จึ๊บจึ๊บโอเค ก็วางที่หนึ่งตรงนี้ประมาณนี้ ก็อาจจะทำลึกนิดนึงนะบ่อน้ำลึกนิดนึงลึกนิดนึง ปึ๊บเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นะครับผมเอ้ย ผมลืมไปครับทุกคนเราต้องวางน้ำก่อนดิเดี๋ยวผมขอวางน้ำก่อนละกันขอวางน้ำก่อนแล้วก็ค่อยขุดนะเฮ้ยตอนคืนไปดิเดี๋ยว ไม่เราไม่ประมาทเราไม่ประมาทอย่าประมาทซอมบี้ทุกคนเดี๋ยวมาทีไข่เต่าหายเดี๋ยวเราขออุดกระจกไปแป๊บนึง เราต้องอุดกระจกแล้วก็เอาประตูผมติดใจประตูนี้มากเลยไม้สปูนนะคือสวยมากนะอันนี้แบบประตูแบบติดใจเลย สวยจัดเลยนะประตูนี้ ทำแบบนี้โอเคเอาประมาณเดียวก็น่าจะพอแล้วผมว่าเอ้า เฮ้ยแล้วก็มาเยอะอีกแล้วนี่หว่าจะขาเพิ่มทำไมวะช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยเอาใช้ภายภาคหน้ากันละกันโอเคเดี๋ยวผมจะวางกระจกอุดไปก่อนเลยละกันนะผมอ่ะอุดไปก่อนเลยกันนับกันไว้ดีกว่าแกนะ <laughs> เดี๋ยวไข่ไปทีไข่หายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน มันตัวดีเลยนะซอมบี้มันชอบเหยียบไข่นะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้ ข้างบนตรงนี้ก็อาจจะอุดเป็นกระจก ถ้าแบบรู้สึกมีความแบบกลืนนิดนึงนะ กลืน ปึ๊บประมาณนี้ครับทุกคนกระจก ได้ไหมได้เลยนะครับเอ้ยตรงนี้ แป๊บนึงแป๊บ ผมว่าตรงนี้ระวังเป็นดินดีกว่า ปึ๊บประมาณนี้ครับทุกคนได้แล้วผมว่าแล้วก็ส่วนประตูประตูเราจะเอาตรงไหนดีทางเข้าประตูก็อาจจะตรงนี้แล้วกันนะทุกคนตรงนี้แล้วกันมันจะได้ดูแบบไม่ เขาเรียกไงแบบเขาเรียกไงถ้าเราวางตรงหน้ากระจกมันก็แปลกๆอยู่นะ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะประมาณนี้ได้อยู่นะครับได้อยู่เดี๋ยว นี่ดีกว่านี่นะหันหน้าเข้านี้ประมาณนี้นะครับผม ได้อยู่เวลาเรามองจากข้างหน้าปุ๊บมันก็เห็นประตูตรงนี้ก็ได้อยู่นะเอ้ยสวยนะครับสวยสวยสวยประมาณนี้ระหว่างนี้ก็รอไข่แล้วก็แปลน้ำเพิ่มนะครับผม เอาถังนี้แทบไม่ต้องคราฟเพิ่มเลยนะเอาจากตรงนี้ สองถังก็โอเคแล้วผมว่า1 2โอเคประมาณนี้เฮ้ย อ๋อเต็มผมลืมโอ้โหเต็มปึ๊บโอเคทิ้งไปปึ๊บปึ๊บโอเค2ถังเรียบร้อยแล้วก็ไปวางน้ำบริเวณในฟาร์มนะครับผมจะทำลึกดีไหมบ่อน้ำ เอาสัก3บล็อก ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จริงๆไม่ต้องลึกก็ได้นะแต่ผมอยากทำให้มันลึกๆกว่า ตรงนี้วางทรายเพิ่ม โอเคตรงนี้ก็ ทำไงดีตรงนี้คืออะไร5 นาทีเดี๋ยวอุดบล็อกไปแล้วกัน โอเคประมาณนี้ ตรงนี้ก็วางน้ำเดี๋ยวจะทำน้ำเป็น infinity นะครับผมอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้โอเคก็วางไปเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ได้น้ำแล้วนะอุ้ยน้ำมันไม่ใสเลยว่ะทุกคนผมไม่ได้ใส่ shader นะมันเลยแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อู้ เผื่อเหยียบไข่ดีนะไม่แตก นี่โอเคปึ๊บ โอเค infinity เรียบร้อยก็ จะทำการขุดลงไปนะครับเดี๋ยวเอาบล็อกแสงใต้น้ำมาใส่นิดนึงนะครับผมว่าน่าจะสวยนะครับเอาเป็นฟักทองหรือมั้งนะใช่เพราะตอนนี้เรายังไม่มี sea lantern นะครับ เฮ้ยถูกละไม่มี sea lantern น่าทำได้แค่เอาบล็อกฟักทองมานะผมว่า เดี๋ยวผมทำบ่อลึกๆเลยดีกว่า โอเค บ่อลึกๆแล้วก็ทำอย่างนี้เอาลึกกว่านี้ลึกกว่านี้ ผมรู้เต่าชอบน้ำลึก โอเคประมาณนี้โอเคประมาณนี้ก็น่าได้นะผมประมาณนี้ ก็อาจจะเอาอะไรมาตกแต่งที่สาหร่ายไหมเอาสาหร่ายมาตกแต่งก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปขุดอีกที่นึงก่อนตรงนี้ ผมว่าห้องนี้เราน่าจะตกแต่งเป็นบล็อกอะไรดีเต่านี่มันควรจริงๆเต่ามันก็ไม่ได้ควรอยู่ในถ้ำอยู่แล้วนะเอาเป็นบล็อกอะไรดีไม้ไม่สวยนะผมว่าเอาเป็นหินนี่แหละแบบนี้แหละผมว่าดีละ ตรงนี้ก็อุดนิดนึง ประมาณนี้เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเต่าเข้าไปติดเขตประมาณนี้ครับทุกคน ได้นะผมว่าความลึกประมาณนี้เอ้ยเอาลึกอีกนิดนึง โอเคประมาณนี้ ได้อยู่นะครับออกประตูไปเดี๋ยวผมขอไปเอาสาหร่ายแป๊บนึงแล้วก็เอา bone meal ด้วยนะครับผม bone meal ก็ตรงนี้โอ้ก็เยอะอยู่นะแบบไม่ได้มาไม่ค่อยมาดูไม่ค่อยได้มาดูนะก็ได้เยอะอยู่นะประมาณนี้อันนี้ก็สาหร่ายสักนิดนึงโอเคก็ถือว่ามีใช้เลยนะและก็เอาสาหร่ายเดี๋ยวเราต้องปลูกนี้ก่อนปึ๊บนี่หญ้าทะเลนะผมก็ ปุ๊บวางไปเลยนะครับผมปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ อู้มันไม่ค่อยสวยเลยวะเนาะไม่ค่อยสวยเลยเนาะ ก็วางหญ้าทะเลไปนะผมนี้จะ ตกแต่งให้สวยงามโอเคประมาณนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะ อันนี้ก็ตกแต่งนิดนึง โอเคประมาณนี้ โอ้น้ำไม่ใส่ไม่สวยเลยโอเคประมาณนี้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็โคมไฟอ่ะ สักนิดนึงแล้วกันตรงนี้เจ็บ 1 2 3 4 5ปึ๊บ ประมาณนี้ ได้อยู่ เดี๋ยวนะผมประมาณนี้ แล้วก็รอเต่าเกิดนะรอเต่าเกิดตรงนี้ผมก็จะวางเป็นท็อตเหรอ ดีไหมหรือว่าจะวางเป็นอย่างนี้โคมไฟห้อย โคมไฟห้อย ไม่ work ไม่ work ไม่ work ไม่ค่อย work เท่าไหร่ขุดออกดีกว่า ปึ๊บโอเค ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวโคมไฟอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บโอเคแล้วก็วางให้มันตรงกับตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้โอเคผมว่าน่าจะ work กว่านะน่าจะ work กว่านะประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้มันดูมืดๆนะก็เอาท็อตธรรมดาไปก็ได้นะครับตรงนี้ โอเค เทียนมืดๆก็ท็อตธรรมดาไปก็ได้โอเคประมาณนี้นะผมอู้ทรายนี่แบบโคตรเนียนนะโคตรเนียนนะไปถึงผิวทรายนะโคตรเนียน โอเคประมาณนี้ไอ้ตรงนี้มัน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวตรงนี้น้ำมันยังแลดูมืดไปนะครับผมเดี๋ยวต้องเอาบล็อกฟักทองมานิดนึงนะ ทองเอ้ยลืมปิดประตูช่างมันเดี๋ยวเอามาก่อนเอามาก่อนโอเค ได้อยู่ ผมอยากให้เต่ามันเกิดไวๆว่ะมันยังแบบยังไม่ค่อยเห็นนะมันยังไม่ค่อยสวยอะไร เดี๋ยวนี้ขุด ปึ๊บ โอเค ได้ไหมโอ้ได้อยู่สวย สวยเลยสวยเลย ปึ๊บ ได้อยู่เลยนะตรงนี้ สว่างอยู่เลยโอ้ถ้าใส่ shader นี่จะสวยมากนะผมบอกเลยสวยสวยมาก ผมว่านะสวยมาก เขียนประมาณนี้ได้อยู่ เดี๋ยวกำแพงเหรอผมว่านะมันแปลกๆไหมทุกคนคิดว่าแปลกไหมถ้าเราไม่เปลี่ยนเอาแบบนี้เลย มันจะแปลกไหม ผมว่ามันก็แปลกอยู่นะ ประมาณนี้เหรอ ปึ๊บ ได้ไหม ว่าพื้นนี่มันดูเรียบไปนะเดี๋ยวตกแต่งพื้นเพิ่มดีกว่าผมว่า ตกแต่งให้เป็นแบบเนินทรายนิดนึงเนาะเหมือนที่เราเคยทำนะเหมือนที่เราเคยทำแบบก่อนๆนะ เนินทรายอะไรแบบนี้โอเคแบบเนินทรายปิดอะไรนิดนึง ประมาณนี้ อันนี้ก็อาจจะทำหลุมไหมหลุม โอเค หลุมสักนิดนึงนะมันจะได้ดูแบบผืนไม่เรียบนะ ก็อาจจะเป็นหลุมธรรมดานี่แหละไม่ได้หลุมอะไรนะหลุมธรรมดา แล้วก็อาจจะวางเป็น อะไรดีน่าน่ะสิเราจะวางเป็นอะไรเราทำหลุมทำไมนี่ <laughs> เราทำหลุมทำไมไม่รู้กันนะเอาเป็นหลุมไว้อย่างนี้แล้วก่อนละกัน ไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วก็ผมว่าเราเปลี่ยนดีกว่านะเราเปลี่ยนดีกว่าเอาเปลี่ยนเป็นบล็อกอะไรดีทรายรอบนอกมันก็ยังไงอยู่นะเป็นไม้เหรอไม้มันก็ มันไม่ค่อยสวยนะผมว่าหรือว่าเราจะไปเดิมบล็อกใหม่ดีครับทุกคนบล็อกใหม่ก็น่าเป็นบล็อกอันนี้แหละมั้งนะบล็อกใหม่ เอามาสัก2ชุดก่อนละกันเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับผมประเดิมบล็อกม่วงได้อยู่นะผมว่า จะเข้ากับฟาร์มเต่าหรือเปล่าเต่าสีเขียวแต่ ฟาร์มสีอะไรวะเนี่ย <laughs> ฟาร์มสีม่วง ลองดูละกันลองดูละกันไม่ลองก็รู้นะครับ วางไปเลยวางไปเลย ตรงนี้โอเคเดี๋ยวประตูวางเหมือนเดิมนะประตูเผื่อไปขุดมัน ตรงนี้โอเค ไปเดินบล็อกใหม่ดูนะครับไม่ลองไม่รู้หรอกตรงนี้วางเป็นบล็อกสีม่วง อันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะแทนที่ด้วยหินละกันเดี๋ยวดินเอาเป็นปกตินะดิน น่าจะได้อยู่ละมั้ง <laughs> เดินบล็อกใหม่ไปเลยดีแต่พูดถึง texture pack นี้บล็อกอันนี้มันดูแปลกๆไปเลยเนาะแบบมันดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าถ้าไปแบบเดิมๆผมว่าน่าจะสวยกว่านะใช่แบบถอด texture pack อะบล็อกนี้ผมว่าน่าจะดูดีกว่ามีใครคิดเหมือนผมบ้างไหมบล็อกมันดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ละมั้งนะโอเควางไปนะผมตรงนี้เอ้ยใกล้เกิดแล้วเหรอเหลือรออีกคืนนึงไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมรอไก่เอ้ยผมรอไก่อะไรนะไข่แตกก่อนเดี๋ยวรอไข่แตกก่อนเดี๋ยวผมค่อยปิดคลิปแล้วกันนะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะผมอยาก AFK รอดูอะ เดี๋ยววางปึ๊บ ผมนานได้อีกสัก 2-3 คืนได้แหละมั้งตอนนี้มันก็เริ่มแตก นิดนึงแล้วนะครับเอ้ยนิดนึงนะนิดนึง ได้อยู่ปึ๊บเป็นฟาร์มเต่าที่แบบมันไม่น่าใช่เต่านะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่ก็เปลี่ยนเป็น บล็อกนี้ให้เรียบร้อยหรือว่าเราไปเหยียบมันมันเลยจะแตก ไม่น่าเกี่ยว ตรงนี้วางที่เดิม ตรงนี้เอ้ยตรงวะเอ้ยตรงแล้วตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเป็นไงฟาร์มเต่าเรา สีม่วงไหมสีม่วงอร่ามเลยโอ้โหความเข้านี่ไม่มีจริงนะประมาณนี้เป็นไงฟาร์มเต่าเรานะครับผมโอ้เดี๋ยวรอเต่าเกิดแป๊บนึงครับทุกคนเอ้ยผมรู้แล้วผมมีไอเดียละเดี๋ยวผมมีไอเดียละผมว่านะเอา เราสามารถตัดหญ้าได้ไหมลองดู จ้าพวกนี้เราตัดได้เออได้นี่ว่ะโอเค มันปลูกบนสายได้ไหมดิ ไม่น่าได้ผมว่าไม่น่าได้ หรือไม่ก็เอาต้นไม้มาปลูกสักต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นแบบต้นน้อยๆอะไรอย่างนี้ ต้นนี้ละกันต้นน้อยๆนะครับผมแล้วก็เอาดอกไม้สักนิดนึงละกันที่บ้านเราน่าจะมีอยู่นะดอกไม้ผมเก็บไว้เยอะอยู่ ดอกไม้ เอาดอกใหญ่ละกัน 2 อัน จะได้ไม่รกเกินไปแล้วก็ทานตะวันนิดนึงอันเดียวนะครับก็เต่านี่มันสีเขียวใช่ไหมก็ โอ้โหแต่ละอย่างนี้ตัดกับสีเขียวบนเลยอันนี้ละกันนะครับผม ชื่ออะไรลิลลี่หุบเขา และก็ bone meal ด้วยนะครับผม ปลูกต้นไม้ต้องใช้ bone meal ปึ๊บ โอเคถ้ามันไม่โตผมก็น่าจะทำต้นไม้เองนะต้นไม้เองโอเคมาตรงนี้ ดูสิ เฮ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่า มันปลูกบนทรายไม่ได้เออว่ะ โอ้ก็เตรียมพร้อมมาเสร็จเรียบร้อยลืมไปปลูกบนทรายไม่ได้ต้องไปเอาดินมาเพิ่มอ่ะเข้าไปอีกรอบนึงครับทุกคน เดี๋ยวเราต้อง renovate ห้องใหม่นิดนึงตรงนี้ก็อาจจะเป็นดินนิดนึงนะผมโอ้ ไม่เอาดินแบบเดิมดีละ ปึ๊บโอเค renovate นะครับ renovate ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค อันนี้แซมแซมนะแซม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 มันจะได้ดูแบบไม่ดินเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ทรายเยอะเกินไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ได้อยู่นะ ถ้ามันไม่ใช่บล็อกสีม่วงมันจะ perfect มากครับทุกคน ใช่มันจะ perfect มาก ไม่ไรนะผมทำไปละเกี่ยวมานี้ก็ ต้นหนึ่ง สองต้น กอหญ้านิดนึง โอ้ มัน ผมต้องไปเอาไอ้นี่ว่ะเป็นบล็อกหญ้าว่ะผมอยากให้มันแพร่พันธุ์ว่ะอันนี้แล้วกัน นี่ได้อยู่ ได้อยู่สบายสะดวกสบายนะครับมีสีทาแล้วก็สะดวกสบายเดี๋ยวแปะไว้นิดนึงโอเค แปะไว้นิดนึงตรงนี้ ให้มันเป็นหญ้านะผมว่าสีเขียวน่าจะโอเคกว่านะผมว่าแล้วก็ต่อไปต้นไม้อ่อนต้นไม้อ่อนอะไรต้นอ่อนนะครับโอเคเอ้ยเอาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บแล้วก็เอาบนมิวยัดนะครับไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่น่าโตนะครับโอเค ไม่โต <laughs> ไม่โตนะครับไม่โตไม่โตจริงด้วยประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวทำต้นไม้เองดีกว่านะครับผมเราต้องใช้เป็นไม้แล้วก็ใบไม้นะครับผมเดี๋ยวเราทำเองเลย ไม่ง้อต้นไม้หรอกเดี๋ยวอย่างแรกเราต้องไปตัดใบไม้นะครับเพราะว่าเราไม่เคยตัดเลยนะเอาตรงนี้แล้วกันไม่น่าต้องใช้เยอะนะครับเขียนตรงนี้ตัดไปโลดโอ้โห ทุกคนดูใบไม้ดิ มันเหมือนแบบดินน้ำมันเลยนะเอาตรง เหมือนจริงเหมือนจริงใบไม้เหมือนดินน้ำมันจัดเลยโอเคประมาณนี้ เฮ้ย อ๋อก็ว่าเสียงอะไรนี่ไงนี่ไงเนี่ยมาดีมาดีเนี่ยอุ้ยมันมาว่ะมันมาจริงว่ะ มันจะยิง MC เราไหมดีครับเหมือนกลัวโกเลมออกลูกลูกพ่อ โอ้แม่นี่ยังไงยังไงเดินเข้าไปดิ นี่ไงโดนขวดไปหนึ่งที เอามองหน้า อ้าวโกเลมโดนยิงฟรีแล้วทุกคน โดนยิงฟรี ผมว่าโกเลมไม่น่ารอดหรอกตัวเนี้ย <laughs> โดนยิงฟรียาว <laughs> โอ้ทำอะไรเขาไม่ได้เลย เดี๋ยวต่อไปเราต้องเอาไม้นะครับลืม ผมเก็บกล่องไม้ไว้ไหนวะผมน่าจะวางไว้อ๋อไม่ใช่วางไว้ไหนวะเก็บไว้ไหนลืมเหมือนกันนะน่าจะในบ้านแหละมั้ง กล่องไม้เฮ้ยกล่องไม้ผมหายแล้วนี่ ผมเก็บไว้ไหนวะทุกคนกล่องไม้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไม้ใหม่ก็ได้นี่14หน้าได้อยู่เสร็จแล้วก็ใบไม้ผมชอบมากเลยนะใบไม้สีเนี้ยแต่ว่าเวลาวางแล้วมันกลายเป็นสีเฉยเลยนะครับมันน่าอยู่ที่ไบโอมด้วยนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นสีเนี้ยดีมากสีมันแบบ มันสดดีนะผมว่าผมชอบโอเคเข้ามาที่เดิมนะครับผมตรงนี้ แล้วใครทุบอันนี้ออกวะนี่ดอกนิดนึงแล้วกัน มานี้เดี๋ยวเราต้นไม้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เราจะทำยังไงดีต้นไม้ เอ๊บ เอ๊บ อย่างนี้แล้วกันเจ๊บเจ๊บโอเค มานี้แล้วก็ใบไม้แปะไปเลยนะครับผมโอ้มันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเลย ทำไมไม่เป็นสีเขียวสดๆอ่ะ ไอ้เป็นไง ต้นไม้รีโนเวทนะครับผม ก็อันนี้อาจจะแบบเป็นรากไม้ไง รากยาวไปหน่อย <laughs> รากยาวไปหน่อยหรือก็ต้นอะไรนะ รากอย่างยาว โอเคเฮ้ยผมว่ามันเยอะไปว่ะ รากมันน่าเยอะไป ตรงนี้เอาเป็นดินอาสาแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับทุกคน ดูดีนะดูดีมากเลยถ้ามันไม่ใช่บล็อกสีม่วงนะครับแก้ดีกว่าไม่เอาบล็อกสีม่วงดีกว่าเอาอะไรดีเดี๋ยวลองเป็นไม้แล้วกัน ลองดูไม่ลองไม่รู้หรอก ห้องไม้เหรอไม่ ห้องหินนะหินผมว่าสวยนะหินผมว่าสวยนะแต่ว่าอาจจะเป็นหินอันนี้นะครับหินเดิมนะหินนี้ ใช้เป็นอีกหินนะครับเอามา1 2 3 4โอเคประมาณนี้ก็ครับอันนี้ผมว่าน่าสวยนะนี้ น่าได้นะครับเดี๋ยวไล่ทำใหม่แป๊บหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยครับทุกคนอ่ะติดโคมไฟนี้นิดนึงโอ้วางไม่ได้อ่ะประมาณนี้ใบไม้น้อยไปไหม ประมาณนี้ครับทุกคนนี่ ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงรากไม้เพิ่มเอา ไม้หมดโอเคไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้สวยอยู่นะดูดีขึ้นเยอะนะครับผมประมาณนี้ ฟาร์มเต่าเราอะโคตรจะดูดีนะ แล้วก็ดอกไม้เหมือนเดิม นี่ต้นโอแล้วกัน โอเคปลูกไว้นะมันไม่โตหรอกปลูกไว้เฉยประมาณนี้แล้วก็ ดอกทานตะวันนะเมื่อกี้เราเอามา โอเคประมาณนี้ แมวประมาณนี้แล้วกันสวยแล้วนะทุกคนที่ผมทำไม่ใช่หรอกระหว่างรอนะ รอไข่มันแตกนะครับรอไข่มันฟักคือแบบมันนานเหลือเกินนะ ไม่แตกให้ผมตอนไหนวันนี้เดี๋ยวขอรออ๋อโอเคมี2ใบถูกละนึกว่าไข่แตกประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นไงเดี๋ยวขอเวลาสักครู่แล้วกันนะครับทุกคนระหว่างไข่ มันฟักนะครับผมเดี๋ยวก็จะ AFK ไปเรื่อยนะครับทุกคนก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไป ตอนนี้ผมรอมาทั้งหมดเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับไข่ก็ยังไม่ฟักนะครับทุกคน เหนื่อยกับการรอรักก็ รอไข่เต่ามันเกิดเนี่ยแหละครับทุกคนคือแบบโคตรนานนะดูดิ อันนั้นคือแบบแตกเยอะแล้วนะนั้นนะโอ้ใกล้แล้วนะอันนั้นไม่รู้ว่าต้องรอกี่คืนนะครับทุกคนอันนี้ผมเล่นมาโอ้3 คืนเอ้ย5 คืนในเกมได้แล้วมั้งนี่น่าจะ5 คืนในเกมแล้วนะครับผมก็คือครึ่งชั่วโมงอะผมนอนด้วยนะเพิ่งนอนมาเมื่อกี้เลยนะโอ้โหก็ยังไม่โตนะครับรอรอรอทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากรอนะ โอ้โหคือแบบรอจนท้ออะทุกคนรอรักจากเขายังไม่ท้อเท่ารอไข่เลยโอเคก็ระหว่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเก็บลาวาแป๊บนึงแล้วกันเนาะผมอัดมาทั้งหมดชั่วโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้นะไม่ได้ทำอะไรเลยคือรออย่างเดียวนะครับทุกคนมาลาวาก็ประมาณนี้ดูสิได้มาโอ้อ๋อโอเคได้อยู่มาเก็บเลยดีกว่านะครับก็ระบบ hopper นี่คือดีมากครับทุกคนดูไว้นะครับดูไว้นี่วิธีการทำระบบ hopper ของผมก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ เอาความจริงมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแหละครับแต่ว่าผมชอบนะมัน สำหรับคนขี้เกียจเดินไปเก็บนะดูมันต้องรอตัวเต็มว่ะเนี่ยตัวเต็มเงี้ยปุ๊บนะ มันก็จะทิ้งถังเองนะครับมันก็จะดูดเข้า hopper เองนะก็ สบายดีนะ <laughs> ก็สำหรับคนขี้เกียจอย่างผมนะดูดิ ก็ดีนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยประมาณนี้ก็อันนี้ที่เหลือก็ เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ในหีบโอ้หีบเต็มเก็บไว้นี่ก็ได้ปึ๊บประมาณนี้ อันนี้ก็เอาออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เข้าไป ประมาณนี้เรียบร้อยประมาณนี้ครับผมก็ผมจะเก็บอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าหีบจะเต็มนะเต็มไม่หมดเลยนะครับ นี่โคตรเยอะเวลาเราใช้ก็มาเก็บตรงนี้ปั๊บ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 สมมติลองเก็บไปนะครับเดี๋ยวไปใส่ในฟาร์มคอรัสดูเอาเยอะๆเลยนะครับฟาร์มคอรัสนี่คือแบบง่ายเก็บเกี่ยวโอ้ผมเพิ่งเก็บเกี่ยวเองนะโตอีกละนี่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ดูสิโอเคเก็บเกี่ยวอีกรอบนึงใส่หีบนี้ประมาณนี้นะครับผมก็วนลูปเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร ระหว่างรอไข่นี่ผมแบบทำไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะครับโอ้โห ระหว่างพูดไปก็ยังไม่โตหรือว่าเราต้องเข้าไปเคาะมันไปครับทุกคนต้องเข้าไปเคาะมันเฮ้ยเคาะดีๆจะแตกนะเฮ้ย เข้าไปเคาะมันนิดนึงเคาะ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  เฮ้ยออกมาได้แล้วหลูหลูหลู5 คืนแล้วนะโคตรนานนะครับผมอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าเต่าอ่ะโอ้โหโคตรนานนะทุกคนครับผมคิดว่าผมเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับดูสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดู EP หน้าละกันนะครับสำหรับเต่านะครับทุกคนคือแบบผมรอมาจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับอัดคลิปมาจะ2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนี่นะครับประมาณชั่วโมง50 กว่านะครับจะ2 ชั่วโมงแล้วคือไข่ยังไม่โตเลยนะครับ คือแบบผมงงมากเลยนะมันโตช้าขนาดนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับดูสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมถึงพระคลิปให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ ไปลงสำหรับเจอกันคลิปหน้านะครับผม EP หน้า EP หน้าอุตส่าห์เตรียมบัตรเปลี่ยนชื่อจบเลยจบเลยนะครับไข่ไม่โตจบเลยจริงๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปพายเดี๋ยวนี้